สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตหรา ปาสองห้อง อยู่ตำบลบ้านหลุม จังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองค่ะ วันนี้จะมานำเสนอชุมชนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นโรงเรียนกระชงค่ะ ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของซอยบ้านดิฉันค่ะ ตั้งแต่เด็กประถม ส่วนข้างซอยดิฉันนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ทำงานของผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านหลุมหมู่สี่ค่ะ ชุมชนของฉันก็จะมีทีมาร์ทนะคะ ภายในทีมาร์ทก็จะมีของกินของใช้ และของบรรจุภัณฑ์มากมายเลยค่ะ แล้วชุมชนของฉันก็จะมีแมคโครค่ะ แล้วชุมชนของดิฉันจะมีโครงการชลประทานสุโขทัยค่ะ ส่วนมากชุมชนของดิฉันจะมีบ้านจัดสรรมากมาย แล้วมีบ้านยาเภสัช เวลาดิฉันป่วยดิฉันก็จะมา และชุมชนของดิฉันมีแหล่งรวมกระเบื้องค่ะ